สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะเป็นอีกหนึ่งเนื้อหาอัปเดตในอนาคตที่จะเพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้คลิปนี้ผมก็จะแปลและสรุปให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็จะมีเนื้อหาข้อมูลของหุ่นใหม่ๆ และระบบปรับแต่งที่ทางทีมพัฒนาทำ concept art ไว้แล้ว มีขนาดใหญ่กว่าหุ่นทุกตัวแล้วในตอนนี้ ที่น่าสนใจก็คือมันไม่ใช่แค่คอนเซปต์แต่มันมีอยู่จริง ๆ ในเกม แต่อยู่ในสภาพที่ถูกทำลาย มีความเป็นไปได้สูงว่าเราอาจจะได้เห็นมันกลับมาใช้งานอีกครั้ง เหลือแค่ซ่อมหรือผลิตใหม่ ยังมีข้อมูลของหุ่น XO51 Lumberer ที่เคยถูกพูดถึงพร้อมระบบปรับแต่งใหม่ๆ ที่กำลังทำอยู่ด้วย หนึ่งใน dev เคยตอบคำถามใน Reddit ว่าจะมีการปรับแต่งหุ่น เช่น เปลี่ยนอาวุธหรือผสมกันได้ไหม คำตอบก็คือใช่ กำลังทำอยู่ในขั้นตอนพูดคุย หมายความว่าอาจจะเริ่มจากระบบ Stratagem Launcher ที่ติดตั้งในหุ่น อาจเป็นก้าวแรกของการปรับแต่งที่ลึกขึ้นในอนาคต อันนี้ถือเป็นเรื่องดีนะ เพราะว่าตอนที่เราขี่หุ่นเนี่ยเราจะใช้ Stratagem กับชุบเพื่อนไม่ได้ใช่ไหมถ้ามันมีตัวเนี้ยเราก็จะสามารถกด Stratagem ในหุ่นได้ แล้วก็มีภาพคอนเซปต์ของ Warborn ตัวใหม่ ชื่อว่า Heavy Metal อยู่ด้านขวาเราจะเห็น XO 51 Lumber เป็นหุ่นจากภาคแรก เขาบอกว่าเป็นหุ่นที่ทรงพลังที่สุดในภาคแรก ตัว dev เองก็เคยตอบว่าจะนำไอ้ XO 51 Lumberer เนี่ยกลับมาในภาค 2 แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ นอกจากนี้ยังมีไอคอนใหม่ๆที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเกม เช่น ชุดพยาบาลแล้วก็ XO 49 อันนี้ที่เรามีแล้วนะ แต่ข้างๆมันคือ XO 48 หมายความว่าอาจจะมีหุ่นใหม่ เพิ่มเข้ามาในอีกไม่ช้าสำหรับใครที่ไม่รู้ก็ XO 48 ก็เคยอยู่ในภาคแรกนะครับ มันชื่อว่า Obsidian XO ต่อมายังเป็นเรื่องของบอร์ดเกม Helldiver 2 ที่เพิ่งเปิดตัวเขาบอกว่ามีหุ่นติด Stratagem Launcher ด้วย แต่ในเกมหลักเรายังไม่มี หมายความว่า dev น่าจะกำลังนำระบบปรับแต่งเหล่านี้เข้ามาในอนาคต เพราะในไฟล์เกมตอนนี้มีโมเดลหุ่นที่ติด Launcher แล้วจริงๆ ทีมพัฒนาเองก็บอกไว้ว่าจะมีการเพิ่มฟีเจอร์ปรับแต่งหุ่นขึ้นมากอีก ซึ่งก็เป็นเรื่องดีเพราะเราไม่ได้หุ่นใหม่มานานแล้ว ใน Discord ก็มีข้อมูลเท่ๆอีกเยอะ เช่นรายชื่อเกาะที่ยังไม่ปล่อยออกมาทั้งหมด มีทั้งสีใหม่ลวดลายใหม่ เยอะจนทำให้สามารถทำคลิปแยกได้เลย เขาบอกว่าแนะนำให้ลองไปดูนะ เพราะว่าบางชุดที่คุณชอบอาจจะมีสีใหม่เร็วๆนี้ ต่อมาเขาจะมาพูดถึงเหตุการณ์หลุมดำของตัว Meridian หรือ Meridian Black Hole เขาบอกว่ายืนยันว่าเรากำลังจะได้เห็นบทสรุปของเหตุการณ์หลุมดำเมริเดียนซึ่งเป็นเหตุการณ์ใหญ่จากปีก่อน โดยมีบทพูดใหม่ของ NPC หลายชุดที่เขาเอามาคร่าวๆนะ ก็เป็นแบบว่า อีกฝั่งของหลุมดำอวกาศเป็นพื้นที่ว่างเปล่าไร้ดวงดาว และดาวเคราะห์เหมาะกับพวก Illuminate มาก หลุมดำอวกาศกำลังจะระเบิด พวกหมึกนี่มันเล่ห์เหลี่ยมจริง ๆ สถานีประชาธิปไตยสูญเสียครั้งใหญ่แต่จะถูกสร้างใหม่ใหญ่กว่าเดิมแข็งแกร่งกว่า และมีประชาธิปไตยที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ซึ่งแปลว่า DSS Democracy Space Station จะถูกทำลายพร้อมกับหลุมดำ และเราอาจจะหันไปต่อสู้กับพวก Illuminate แทน ก็จะมีอีกบรรทัดหนึ่งเขาบอกว่ายินดีต้อนรับ Helldiver ภารกิจของเราสำเร็จแล้ว หลุมอวกาศของ Meridian ไม่มีอีกต่อไป Illuminate หนีไปซ่อนในมุมมืดของกาแล็กซี่ แต่เราจะตามล่าและทำลายมันให้สิ้นซาก เขาบอกว่าจากสรุปเหตุการณ์นี้ก็คือหลุมดำถูกทำลายและ Illuminate หนีไป ซึ่งทำให้เนื้อเรื่องต่อไปเนี่ยจะไปโฟกัสที่พวก Illuminate เหตุการณ์เหล่านี้มันจะนำไปสู่ศัตรูประเภทใหม่ของ Illuminate ด้วย ก็จะมีดังนี้นะครับที่เขาเอาตัวอย่างมาให้ดู มี Cenobite Cultist ถือไม้เท้าใหญ่ Outcast Cultist เป็นมือปืน sniper Zealot Cultist ใช้พลังเวท Magnus Adept มีโล่พลังงานเหมือน Doctor Strange แล้วก็ Illusionist Cultist มีความสามารถกับด้านการควบคุมจอยของผู้เล่น นี่ฟังดูน่าสนใจนะ แล้วก็มี Observer ที่อาจเป็น unit สอดแนม เอาละครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันก็จากที่ดูข้อมูลเบื้องต้นคร่าวๆนะ ก็จะมีหุ่นใหม่ใช่ไหมหุ่นตัวใหม่ แล้วก็จะมีหุ่นที่มีฟังก์ชันใช้ Stratagem ได้ และ Warborn ตัวใหม่จากที่ผมดูนะเหมือนในอนาคต Warborn จะมีเขาเรียกว่าชิ้นส่วนหุ่นไปประกอบเป็น mech นะ แล้วก็มี unit ใหม่ใช่ไหมของฝั่งปลาหมึก Illuminate ก็นี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ที่ผมแปลและสรุปข้อมูลมาคร่าวๆ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วย ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ